นะครับ อากาศนะครับ ในช่วงนี้ก็พายุจะเข้าเรื่อยๆนะครับ ความหนาแน่นของพี่น้องท่านที่ผ่านไปผ่านมาเมื่อเช้าพ่อค้าแม่ขายที่มานะครับ เราให้ตรวจ ATK หมดแล้วนะครับท่านที่จับจ่ายใช้สอยสบายใจได้พ่อค้าปลอดภัยเราปลอดภัยนะครับเพราะมาตรการสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยท่านสาธารณสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติของเราครับ
ค่ะ
ท่านวิชัยเจริญสุขนะครับและท่านวันชัยน้อยพลีนะครับ
ค่ะ
ผู้ดูแลกำกับ วันนี้มาเองนะครับ มาเองใครไม่ตรวจท่านตรวจเอง <laughs> สโลแกนทั้งท่านนี่
ค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยนะครับ มาใช้ด้านอาคารนะครับ มันสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับ มันสุ่มเสี่ยงอยู่ครับอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวทางท่านประธานก็จะขึ้นสู่เวทีนะครับ เราจะได้ทำพิธีอย่างเป็นทางการครับผม
ค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้ได้ข่าวมานะคะวันนี้จะมีขบวนแห่นางรำได้ข่าวว่าใครไปทำผมรอตั้งแต่บ่าย 2คะ รีบทำผมเพราะว่าวันนี้จะไปหาเห็ดตอนเช้าเดี๋ยวมาทำผมไม่ทันนะคะ
ทำผมไว้แต่เมื่อคืนทำผมไว้แต่เมื่อวานตอนเย็นแต่เมื่อคืนนี้ไปส่งเหตุ
<laughs> ทำผมไว้ ใช่
ไปโดน
<laughs> ไม่รู้กลับมาทันหรือเปล่า
<laughs> โดยเฉพาะหมู่หนึ่งนะครับ
<laughs> ค่ะ
เพิ่นเอิ้นว่าเป่าเหตุ
<laughs>
<laughs> ไปอุ้มใดกับว่าเอิ้นข่อยยังสี่ละ
ค่ะ
ครับพี่น้องครับ ประเพณีวัฒนธรรมที่เราจัดขึ้นนะครับ ในวันนี้
ค่ะ
เริ่มต้นเราก็คิดว่าจะไม่เยอะขนาดนี้พี่น้องของเรานะครับ แต่ด้วยศรัทธาแรงศรัทธานะครับ ที่พี่น้องมีต่อการจัดกิจกรรมของตำบลเรานะครับ ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับความร่วมมือร่วมแรงทุกภาคส่วนนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับที่
ค่ะ
ยังเหนียวแน่นยังเหมือนเดิมยังมาขับเคลื่อนช่วยกันจันลงไว้ซึ่งประเพณีวัฒนธรรมอันดีของพวกเรานะครับเนาะ วันนี้ท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมเป็นเกียรติมาให้กำลังใจนะครับ ท่านเดินทางมาจากต่างที่ต่างถิ่นหลายพื้นที่นะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นท่านก็มาให้กำลังแรงใจนะครับ มาดูมาชม เพื่อส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมของพวกเรานะครับเนาะ ในส่วนนี้นะครับ บางท่านก็ยังไม่ได้
5ในวันนี้ การจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากชุมชนในเขตตำบลถาวรทั้ง 11 ชุมชน รวมถึงส่วนราชการต่างๆในตำบลถาวร โดยมีกิจกรรมแห่ ขบวนบั้งไฟและขบวนฟ้อนรำของชุมชน ซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดงานมีดังนี้ 1. เพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของชาวตำบลถาวรให้อยู่สืบไป 2. เพื่อเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่นและการมีส่วนร่วมในชุมชน 3. เพื่อให้เด็กเยาวชนประชาชน ได้เห็นความสำคัญของวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น 4เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชนในตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติ 165 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับท่านสสสกราวครับท่านรุ่งโรจน์ทองศรีครับท่านสจสุปริญญาพรเคนน้ำเที่ยง ท่านปลัดอาวุโสท่านปลัดวรโชติมยรัตน์ท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านนายกเทศมนตรีตำบลถาวร ท่านกำนันตำบลถาวรท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้าน และคณะกรรมการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟพี่น้องประชาชนและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กระผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี 2565 ในครั้งนี้ ตามที่ท่านคณะกรรมการโดยท่านกำนันตำบลถาวรได้รายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานให้ทราบว่า พี่น้องชาวตำบลถาวรได้ตระหนักถึงความสำคัญ ของงานประเพณีบุญบั้งไฟ ร่วมกันสืบสานประเพณีที่เป็นวัฒนธรรมอันดีงาม ตลอดทั้ง ให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการจัดงานกระผมดีใจและขอขอบคุณคณะกรรมการหมู่บ้าน ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของการสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟ ที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน ขอให้การอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามครั้งนี้คงอยู่สืบตลอดไปคู่กับตำบลถาวร ในโอกาสนี้กระผมขอขอบคุณคณะทำงานทุกท่าน ที่ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและขออวยพรให้คณะกรรมการจัดงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายผู้ร่วมงานทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญและขอให้การดำเนินงานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้วกระผมขอร่วมกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี 2565 ของตำบลถาวรณ บัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
ขอเรียนเชิญท่านประธานตีฆ้องนะคะเพื่อเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลถาวรนะคะประจำปีพุทธศักราช 2565 นะคะ
สวยงามมากครับ สวยงามมากครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่าน ในอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ ที่ท่านเดินทางมาเป็นประธานในประเพณีบุญบั้งไฟปีนี้นะคะ ซึ่งภารกิจของท่านนะคะก็ เยอะนะคะแต่ท่านก็ยัง หาเวลานะคะสละเวลาเพื่อที่จะมาเป็น ประธานในงานประเพณีบุญบั้งไฟของเรานะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ค่ะขอเจ้าหน้าที่ยก ขอเชิญเจ้าหน้าที่ยกอุปกรณ์ลงจากเวทีด้วยนะคะ